แปลงใหญ่ปลานิลเวียงสานะครับเราเริ่มต้นจากเกษตรกรนะครับได้รับงบประมาณจากเงินโครงการพัฒนากลุ่มภาคเหนือตอนบน2นะครับโดยกรมประมงนะครับได้มาขุดสระนะครับในพื้นที่ตำบลแม่สาปงสนุกซึ่งปลาที่เราเลี้ยงครั้งแรกเป็นปลาตะเพียนนะครับหลังจากนั้นนะครับประมงจังหวัดน่านได้มาส่งเสริมการเลี้ยงปลานิลในบ่อดินนะครับเมื่อมีการรวมกลุ่มกันทางกลุ่มก็ได้ไปขอขึ้นทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชนเลี้ยงปลานิลในพื้นที่ของตำบลปงสนุกแม่สานะครับ ต่อมานะครับเกษตรอำเภอได้แนะนำให้ ขึ้นทะเบียนแปลงใหญ่นะครับหลังจากนั้นนะครับเมื่อมีการรวมกลุ่มเป็นวิสาหกิจและแปลงใหญ่แล้วนะครับพอดีมีโครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่นะครับตามนโยบายของรัฐบาลนะครับเราก็ได้รับงบประมาณจากโครงการจำนวน ไม่เกิน3ล้านบาทนะครับซึ่ง เดิมเราเลี้ยงปลานะครับแล้วก็ขายในชุมชนในพื้นที่นะครับ มีบางส่วนนะครับที่ปลาเราไม่ได้ขนาดไม่ได้ไซส์นะครับจึงทำให้มีการคิดในเรื่องของการแปรรูปปลานะครับ เมื่อทางกลุ่มได้รับงบประมาณตามโครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่นะครับเราก็ได้นำมาสร้างโรงเรือนเป็นอาคารแปรรูป พร้อมอุปกรณ์ในการแปรรูปปลานะครับ และ ได้ลงตากพลังงานแสงอาทิตย์นะครับซึ่งการทำปลาแดดเดียวนะครับก็ได้ส่งขายในพื้นที่แล้วก็ฟรีออเดอร์นะครับเมื่อเราขายปลาแดดเดียวได้แล้วนะครับเราจึงมีแนวคิดที่จะเพิ่มผลิตภัณฑ์ของกลุ่มนะครับโดยการขอความร่วมมือจากประมงจังหวัดน่านและ ทางมทร.น่านนะครับได้มาให้ความรู้ในเรื่องของการแปรรูปปลานะครับตอนนี้เราได้เพิ่มในเรื่องของไส้อั่วปลานิลขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับสินค้าที่เราทำอยู่ในตอนนี้ก็จะเป็น2อย่างคือปลานิลแดดเดียวแล้วก็ไส้อั่วปลานะครับ ได้รับการตอบรับจากตลาดได้เป็นอย่างดีนะครับหลังจากที่ทาง กลุ่มนะครับได้รับ งบประมาณจากโครงการยกระดับ แปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่ หรือนวัตกรรมใหม่ๆนะครับ เข้ามาทำให้เกษตรกรผู้เลี้ยงปลานิลมีช่องทางหรือทางเลือกในการทำผลิตภัณฑ์ของตนเองให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้นนะครับ จากที่เกษตรกรขายปลาสดเพียงอย่างเดียวนะครับ เราก็นำปลาที่เหลือขายจากการขายปลาสดนะครับ มาทำการแปรรูปปลานิลแดดเดียวนะครับ โดยใช้โรงตากพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ปลอดเชื้อนะครับ ปลอดแมลงวันอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ แล้วก็เราได้รับความอนุเคราะห์จากทางประมงจังหวัดและมทรน่านนะครับ ในการมาเพิ่มทักษะในเรื่องของการทำไส้อั่วปลานิลนะครับทำให้สินค้าตัวนี้มีมูลค่าเพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัวนะครับทำให้เกษตรกรผู้เลี้ยงปลานิลมีรายได้เพิ่มขึ้นจากเดิมครับเมื่อเกษตรกรของเรานะครับ สามารถทำการแปรรูปผลิตภัณฑ์ของปลานิลได้หลายอย่างหลายชนิดขึ้นนะครับ ก็ทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น จึงทำให้ทางกลุ่มมีความเข้มแข็งนะครับ มั่นคงนะครับ และก็ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับสามารถขายให้กับพี่น้องต่างจังหวัดนะครับ เป็นของฝากเป็นของเยี่ยม โดยทำกระเช้าหรือว่าเป็นของฝากต่างๆ ได้นะครับ ปลานิลสดรสดี ปลาแดดเดียวรสอร่อย ไส้อั่วปลานิลรสแซ่บ ต้องที่แปลงใหญ่ปลานิลเวียงสาจังหวัดน่านครับ